ก็สวัสดีนะครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Dhamma Baramee นะ วันนี้แอดมินก็จะมีหัวข้อมาเปิดเรื่องกันนะครับว่า ดูเป็นเฉพาะเจาะจงนะอันนี้นอกจากดูรายเดือนที่แอดมินดูประจำนะครับอันนี้แอดมินก็ ดูแบบเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆบ้างนะเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับวันนี้เราก็มาเข้าหัวข้อเรื่องอะไรดีเอ่ย เอาเรื่องที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวเร็วๆนี้คุณจะเจอเรื่องอะไรบ้างแล้วกันนะครับนะ เรื่องที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวจะมีเรื่องอะไรบ้างนะ นะครับแอดมินก็อวยพรนะ ขอให้คนที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะครับมีแต่มีแต่โชคดีตลอดไปนะครับสำเร็จสมหวังทุกประการคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับมา มาเปิดกันเลย สามใบสามใบ สไตล์แอดมินโอ๊ต ผู้ติดขัดลิ้นพันยังไงแอดมินขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ เรื่องที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณโดยที่ไม่คุณตั้งตัวจะ มีเรื่องอะไรบ้างอ่าไพ่ใบแรกนะ ขอให้โชคดีนะครับสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะ ไพ่ใบแรก Six of Pentacles อ่าไพ่ หกเหรียญเงินนะครับไพ่ใบแรกนะครับเรื่องที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณไพ่ใบแรก Six of Pentacles อ่าตรงนี้แอดมินบอกให้เลยว่านะ อ่าคนที่มาดูคลิปนี้ไพ่ใบแรกเนี่ย Six of Pentacles ไพ่หกเหรียญนะตรงนี้แหละเขาเรียกว่า ผลบุญในอดีตของคุณนะครับมันจะเริ่มส่งผลคุณแล้วนะแอดมินเชื่อนะคนที่มาดูคลิปตรงนี้ไพ่ใบแรกที่ได้อ่าได้หกเหรียญเนี่ย ตัวของคนที่มาดูเนี่ยจิตมักจะเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนชอบช่วยเหลือนะผู้อื่นนะครับ เห็นใครตกทุกข์ได้ยากเนี่ยมักจะชอบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นด้านของการให้กำลังใจหรือการช่วยเหลือคนนะครับและคุณเนี่ยตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานสร้างบุญกุศลสร้างทานบารมีอยู่สม่ำเสมอไพ่ใบนี้ มันจะบ่งบอกว่าในช่วงนี้นะครับนะ คุณจะมีเรื่องการเงินเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะด้านการเงินด้านใดนะครับอ่าอ่าโชคลาภฟังนะ โชคลาภตรงนี้นะครับถ้าคุณไม่ใช่คอหวยคอลอตเตอรี่นะคุณอาจจะมีด้านการเงินเข้ามาอาจจะมี ได้เงินโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับอาจจะเป็นว่าญาติผู้ใหญ่นะครับมีความรู้สึกชื่นชอบประทับใจหรือว่า รักคุณในฐานะที่คุณเป็นลูกหลานเนี่ยอาจจะช่วยเหลือด้านการเงินมีการส่งมอบทรัพย์มรดกให้หรือมีการให้คุณเนี่ย ไปทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งไปช่วยดูแลที่ดินบ้างดูแลกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีเนี่ยคุณจะได้เงินก้อนนี้มานะครับแอดมินมองก็เลยตรงเนี้ยผลที่มันส่งให้คุณเนี่ยคุณได้เงินก้อนใหญ่เป็นกอบเป็นกำเลยนะเขาเรียกว่าเงินที่คุณได้มาจะได้มาจากโดยเสน่หาจากญาติผู้ใหญ่นะครับหรือคนรอบข้างที่ เขาหวังดีกับคุณเขารู้สึกเอ็นดูกับคุณเหมือนคุณเป็นพี่คนนึงเป็นน้องคนนึงเป็นญาติสนิทคนนึงเนี่ยเขาจะหาโอกาสแนะนำคุณมาทำนู่นทำนี่แล้วก็ มอบผลประโยชน์บางอย่างให้แก่คุณโดยที่ว่า คุณไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยไม่ต้องอะไรมากมายเลยตรงนี้นะครับมันเป็นผลจาก ใบนี้นะเป็นผลจากทานบารมีที่คุณได้ทำผลจากการที่คุณได้เคยแบบมีจิตใจดีหรือคอยช่วยเหลือผู้อื่นตรงนี้แอดมินบอกก็เลยอันนี้แอดมินพูดตามไพ่นะอาจจะมีสอดแทรกหลักธรรมเข้ามานิดนึงตรงนี้แหละ คุณจะมีโชคด้านการเงินหรือโชคลาภที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวคือการเงินทรัพย์มรดกนะครับจากญาติผู้ใหญ่หรือคนที่ รู้สึกดีรู้สึกให้มีความรักความเอ็นดูกับตัวคุณเนี่ยแอดมินบอกในไพ่ใบนี้ตำแหน่งแรกนะเรามาดูใบที่สอง ว่า เรื่องใดที่จะเซอร์ไพรส์คุณที่คุณมาตั้งตัวอีกนอกจากเรื่องแรกแล้วเรื่องที่สองคือ เรื่องไพ่เจ็ดดาบ นะตรงนี้นะอันนี้แอดมินต้องเตือนนะครับ ไพ่เจ็ดดาบระวังเรื่องของการให้ร้ายการพูดจาไม่ดีในช่วงนี้ให้ระวังนะเมื่อกี้เซอร์ไพรส์มาใบแรกดีนะแต่มันจะมีใบหนึ่งอันนี้มันจะไม่เกี่ยวกับตรงแรกแล้ว มันจะเกี่ยวกับอ่าตัวละครที่ว่าตัวที่ขี้อิจฉาเราอะนะ ที่อิจฉาพูดจาให้ร้ายพูดจาเลื่อยแข้งเลื่อยขาแล้วจะเห็นว่าไพ่เจ็ดดาบเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นภาพของผู้หญิงนะนักรบแล้วกันเข้าไปในค่ายทหารและแอบลอบลักลอบหยิบดาบออกมาจาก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 รูปนะแสดงว่ามีคนคิดไม่ดีคิดจะพูดจาให้ร้ายพูดจาเสียดสีกันแน่กันแหนเราเหมือนพูดให้เราไปทางที่เสื่อมอ่ะนะครับแต่ตรงนี้มันไม่ได้มีผลอะไร ผลที่ว่าเขาพูดไปแล้วนะมันก็จะมีคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อบ้างแต่พี่บอกก็เลยว่ามันไม่มีผลกระทบอะไรกับ ไพ่ใบแรกที่คุณจะเออได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองเข้ามาตรงนี้ไม่เกี่ยวนะมันเป็นแค่เรื่องของ สิ่งที่จะเกิดที่คุณไม่ทันรู้ตัวเช่นว่าคุณไปทำงานเนี่ยอาจจะมีคนมาติฉินมาต่อว่ามานินทามีพูดจาอะไรบางอย่างให้เฮ้ย ทำไมวันนี้คนเรามันมองเราแปลกๆเฮ้ยวันนี้ทำไมวันนี้มีคนพูดจาใส่เราไม่ดีวะเพราะอะไรอ๋อมันเกิดจากเหตุตรงนี้นี่เองนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังและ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 คอยดูแลตัวเองให้ดีในช่วงนี้แต่ว่า โชคลาภเอ่อเซอร์ไพรส์เรื่องของเรื่องเงินเรื่องมรดกเนี้ยมันจะมีเข้ามาแน่นอนในช่วงนี้แอดมินบอกมันก็ถือว่า เป็นขวัญและกำลังใจให้ตัวคุณเนี่ยนะครับมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมีกำลังใจในการ ทำงานสู้ชีวิตต่อไปนะแต่เรื่องปากหอยปากปูใครพูดจาหรือแข้งหรือขาไม่ต้องไปสนใจครับเราทำตัวเราให้ดีที่สุดแค่ว่ามาฟังแอดมินที่มาฟังแอดมินในคลิปเนี่ยให้รู้ให้ระวังตัวไว้ก็พอนะ เรามาไพ่ไพ่ใบที่สาม อ่าเซอร์ไพรส์อะไรอีก ใบที่สาม The Sun อ่าไพ่แห่งพระอาทิตย์ The Sun อ่าไพ่พระอาทิตย์นะครับเห็นนะ ไพ่พระอาทิตย์นี้ก็ไม่ต้องพูดนะครับชีวิตของคุณนะครับจากนี้ไปนะ ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะครับการงานของคุณนะที่มาเจอไพ่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับรายเดือนแล้วกันนะอันนี้โดยรวม The Sun เนี่ยการงานของคุณนะครับจะกระตือรือร้นมีความเจริญรุ่งเรืองธุรกิจมีการก้าวหน้านะครับ อาจจะว่าเดือนนี้ยอดขายของคุณนะครับอย่างที่มีผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการทำประกอบการธุรกิจนะครับอาจจะ ทำยอดได้เกินที่เราไม่ทันได้คาดฝัน อย่างเช่นว่าคุณตั้งเป้าว่าเดือนนี้นะ ตั้งเป้าว่าหนึ่งล้าน แต่คุณอาจจะทำได้ทั้งสิบล้านในเดือนนี้ก็ได้นะ เขาเรียกว่ายอดขายไม่ว่าจะเป็นเซลแมนก็ดี เป็นผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวก็ดี หรือว่าเป็นนักขายก็แล้วแต่นะครับ คุณจะได้ยอดขายจากการที่คุณไม่ทันได้คาดฝันเข้ามาแล้ว ชีวิตของคุณนะครับ จากที่มืดมัวก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปทุกๆด้านนะเขาเรียกว่าผลบุญ ผลจากทาน ทานบารมีเนี่ยมันเริ่มส่งผลให้คุณเห็นผลและจากนี้เป็นต้นไปนะครับ อะไรที่มันไม่ดีที่มันมืดมนในใจเนี่ย สิ่งต่างๆจะเริ่มเข้ามาให้คุณเห็นผล ให้คุณได้รับรู้ ให้คุณได้รู้ว่าเออเฮ้ยทำดีย่อมได้ดีเว้ยย่อม สิ่งดีย่อมตอบสนองกับตัวเรา ส่วนไอ้เรื่องติฉินนินทาใบนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ สู้ชีวิตให้ดีที่สุด นับจากนี้สิ่งดีจะเข้ามาหาตัวคุณ มันเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์สำหรับคุณนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นคำทำนายทั้งสามใบนะครับ ในหัวข้อที่ว่าเรื่องที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวจะเป็นเรื่องอะไรบ้างก็ตามที่แอดมินว่าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คลิปต่อไปเนี้ยแอดมินจะเอาหัวข้ออะไรนะครับ วันนี้คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ